โอ้ สุดยอดมาก ฝีมือคนไทย สุดยอดจริงๆ ฝีมือคนไทย โอ้โห ทำได้ทุกอย่างจริงๆ อันนี้ก็ไม่มีราคานะ ສະບາຍດີ สวัสดีครับทุกคน ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວທອງ. ຕອນນີ້ທອງກໍຢູ່ທີ່ໄອຄອນສະຫຍາມ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວທອງຈະພາທຸກຄົນມາເບິ່ງໂຂນນະ ຄູ່ໂຂນນະ ຢູ່ທີ່ດ້ານໜ້ານີ້ເລີຍ. ໄປ ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຈະມາເບິ່ງມາຮັບຊົມນະ ฝีมือคนไทยนะ ว่าจะสวยขนาดไหนนะ ไป เดี๋ยวเฮาไปรับชมกันเลย เริ่มจากชิ้นแรกนะ อันนี้ราคา 29,000 นะ อันนี้ราคา 99,000 นะ อันนี้ 129,000 อันนี้ 45,000 นะ แล้วก็อันนี้ 12,000 นะ ที่เป็นรูปโขนสีทอง อันนี้จะเป็นแบบรูปตีกลองนะ 79,000 อันนี้ อันนี้ 69,000 โอ้ อันนี้สวยมาก สวยมากอันนี้ ราคา 59,000 นะ โอ้ สวยมาก โอ้ อันนี้ก็สวยมากเลยนะ แบบคนดีดพิณนะ อันนี้ 59,000 โอ้ สุดยอดจริงๆ อันนี้พระพิฆเนศ โอ้ อันนี้แพงมาก 195,000 โอ้ แพงมาก อันนี้ 69,000 โอ้ ใครเห็นก็ต้องถ่ายรูป โอ้ อันนี้แบบไม่มีราคานะ แบบมีแต่สแกนนะ โอ้ มีแต่ชิ้นสวยๆ อันนี้หัวโขน อันนี้ก็ไม่มีราคาเหมือนกันนะ อันนี้ก็ไม่มีราคา อันนี้ 69,000 นะ โอ้ สุดยอดมาก ฝีมือคนไทย วันนี้คนเยอะนะ โอ้ อันนี้สวยมาก สุดยอดจริงๆ ฝีมือคนไทย โอ้โห ทำได้ทุกอย่างจริงๆ อันนี้ก็ไม่มีราคานะ โอ้ อันนี้สวยมากท่านผู้ชม สวยๆ อันนี้ไม่มีราคาบอกนะ อันนี้ 69,000 อันนี้ก็ไม่มีราคา อันนี้ 59,000 นะ อันนี้ 79,000 นะ โอ้ สุดยอดจริงๆ ต่างชาติอดใจไม่ไหวนะ ต้องถ่ายรูป อันนี้ 98,000 โอ้ งานแต่ละชิ้นนี่แบบสุดยอดจริงๆ นะ ความสวยงามแบบสุดยอดเลย อันนี้ 79,000 สวยมากนะท่านผู้ชม แบบสวยทุกชิ้นเลยนะ อันนี้ 89,000 นะ โอ้ อันนี้หลักแสนเลย อันนี้ 169,000
ต้องระบุว่าจะอยู่ที่ไหน
โอ้ อันนี้สวยสวย อันนี้ไม่มีราคาเลย อันนี้ 49,000 อันนี้เป็นกระโจมนะ เป็นมงกุฎ 28,000 อันนี้ก็ไม่มีราคานะ อันนี้น่าจะสวมใส่กับอันนี้นะ โอ้ สวยจริงๆ สุดยอดมาก ฝีมือคนไทยแบบสุดๆ เลย ต่างชาติมาเห็นต้องตะลึง โอ้ พูดไม่ออกเลย
어디로 나와야 되지?
สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าใครมักคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปต่อไป